มาไปบอกเพิ่นเลขคำนวณได้มาไปอาจารย์
ห่วยเลขคำนวณบ่ได้แต่ว่าได้ได้เรียกฝัน
บ่ เอา
ฝันมื้อนี้
สร้างว่าแต่
เออสัน
ไปเอาเวลาได้ฝัน
สันเข้าเช้ามามื้อเช้าก็เลยมาฝันซั่นเด้ ฝันเห็นผู้เฒ่าแหม มันสิบอกอยู่บ่
ฮะ
บอกอยู่บ่ตัวเลข
ไม่บอกเนี่ยอาจารย์กันว่าฝันมันอยากฮู้แต่นี่เนี่ยเป็น
ว่า
เป็นมันมีความหวังเลยที่กันวางซั่น
ย่านย่านบ่ย่านมันบ่ทันฮอดมื้อฮอดเว้นบอกจังซี่นะเฮ้ยจังได๋
ย่านบ่ถือสมอ
ย่านบ่ถือ
เอาผมสิไปพิจารณาดอกถือบ่ถือผมว่าแม่นว่าสิไปโดดซักโลดเนาะครับอาจารย์ครับ
ในฝันมันก็นอนบ่
เอาลองฝันมึงดูอาจารย์ฝันวางไหนเป็นจะเป็นเลขเป็นเบอร์บ่คิดว่าสิเป็นบ่
จังว่าคิดว่าอยู่ฝันเห็นผู้เฒ่าแหม
ผู้เฒ่า
เออฝันเห็นผู้เฒ่า แต่ว่าเราแต่ว่าเราตายแล้วผู้เฒ่าคนนี้
เอาผู้เฒ่าฮู้จักกันบ่นี่อาจารย์
บ่แล้วบ่จักแล้ว บ่จักกัน
อืม
แต่ว่าฝันเห็นผู้เฒ่า แต่ว่าเรามามามาว่านี่ อันพ่อนี่ตายแล้วเด้ว่าซั่น ตายหลายปีแล้วแล้วว่า
อืม
แต่ว่า เราเราเว้าเรื่องเราตายเพราะมือปีเราตายอยู่ว่า บ่ให้ฟังอยู่ว่าพ่อตายปีนั้นปีนี้เด้แล้วว่า
เราว่าเราตายปีใดบัดอาจารย์
เออแต่ว่าก็ได้เขียนไว้อยู่ดอก
ครับ
เขียนไว้อยู่
เราว่าเราตายปีใดฮะอาจารย์
อืมอืม เราว่าเราตาย ตายว่าปีสองห้าสี่สาม ว่าซั่นเราว่า
ตายปีสองห้าสี่สาม
เออ
อยู่ซื่อๆนี่มีผู้เฒ่าย่างมามาบอกพ่อตายปีสองห้าสี่สามเด้อว่าซั่นบ่
เออแล้วว่าซั่นล่ะก็
ห้วยสร้างว่าแต่เพิ่นเพิ่นสิให้เลขบ่คันเป็นซั่นฮะ
ก็พอกัน คือมันสิให้เลขบ่ยังว่าว่าก็บ่ฮู้จักกับเราเดิ
ฮะ
บ่คุ้นบ่เคยกันว่า
อาจารย์ฝันแต่หึงนี่
ฝันมื้อเช้านี่มาสวยๆบางรอ
สันเข้ามานี่
สามสามสี่โมงเช้านี่อืม
สันเข้ามานี่เขาเจ้ากลัวตาดเบิ่มๆนี่มาลอยนอนสมองจังไดค่อยได้ฝัน
เออ เออเออห่วยนั่งก็หลับแล้วบ่ได้นอนนอนดึกแล้วขึ้น
โอ้
นอนดึก
คิดน้ำเลขเนาะอาจารย์
เป็นน้ำเรียกทั้ง หลายอย่าง
อืม
ก็เลยฝันนั่นล่ะฝันว่าว่าตัวเลขนี่ ฝันว่าเราตายสองห้าสี่สาม แต่มาเบิ่งคักๆแล้วนี่เลขสามคือเลขเก้าแต่ซั่นเด้ เลขเก้าคือเลขสามสินะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายในเด้อบัดนี้ อ่ะสองห้าสี่สามเป็นพศตายเนาะ
เออพ่อสอใจ
แต่ว่าเลขสามตัวท้ายนี่คือเลขเก้าสมมติคือจังไดคือมันเปลี่ยนจังไดคือ
เบิ่งเลขสามเป็นเลขเก้านะเฮ้ยแต่เป็นเลขเก้ายังว่าเลขสามนะเป็นคล้ายๆเลขเก้ามันบ่ชัดเจนปานใด
คือมันบ่ชัดเจน โอ้แปลว่าผู้เฒ่านี่ เพิ่นเขียนนี่สิเป็นลายมือสมัยตะกี้เขาเจ้าเอิ้นว่าตัวเลขหางหมาสมัยตะกี้มันสิบ่นั่นปานใดบ่เหรอ
โบราณเนาะ
ครับเป็นตัวโบราณบ่
เลข เลขเก้ามันคือเลขจังไดคือเลขสามคือเลขเก้าจังนะ
เพราะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้คนมีโชคเขียนให้เขียนตำแหน่งว่างตำแหน่งให้ได้เพราะว่า เอฟ ซี สิได้ตีซอยกันนะอาจารย์
เออ
เนาะ เป็นเป็นจังไดอาจารย์เป็นสองห้าสี่สามแล้วบัดนี้เลขเลขเก้านี่ เป็นในลักษณะใด
มันมันคล้ายเลขมันคล้ายเลขสามแต่ว่ามันเป็นมันคือเลขเก้าก็คือเลขสามสินะเนี่ยมันหัวมันเนี่ย
อืม เบื้องเบื้องภาพพีดก็เป็นคือเลขเก้า
เออ
วันต่อไปแต่ว่าหังเพิ่นปากออกมานี่เพิ่นว่าสองห้าสี่สามอยู่
เออ อืม
เอา เป็นเลขแล้วล่ะอาจารย์เอ้ยบ่ต้องปล่อยเด้อบัดนี้อันเลขอันนั้นน่ะ เลข คำนวณบ่ต้องปล่อยเด้อออกแล้วล่ะนี่ <laughs>
<coughs> ว่า <coughs> ว่าหลาเนาะ
ครับ
ก็คำนวณมันก็ปล่อยเก่าล่ะแต่ว่าก็
บ่
บ่แล้วอยู่บ่ได้เฮ็ดอยู่บ่ตั้งหน้าอยู่
ครับผม
ให้ตั้งหน้าเฮ็ดก่อนแต่ว่าเอาความฝันไปเบิ่งก่อนเนาะ
ครับผม ครับผมเอา
ไปพิจารณาความฝันเบิ่งก่อนว่าความฝันในมื้อนี้มันสิเป็นเลขเป็นเบอร์บ่มันสิเป็นตัวใด
ครับ
ไปจับคู่ใส่เบิ่ง
ครับ
ระหว่างความฝันเห็นเห็นพ่อใหญ่นี่เราว่าเราตายปีสองห้าเอ่อสองห้าสี่สามว่าซั่นแต่ว่าคำว่าเลขสาม
อืม
มันเราเขียนในเบิ่งยื่นมามันปัดบ่แม่นเลขสามมันคือเลขเก้า
โอ้
เราเขียนในเบิ่งไอ้เด้มีปากกามีมี
อ่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวที่เดี๋ยวที่โชว์ให้
เขียนไว้เด้
เอฟ ซี เบิ่งผมเขียนตัวอย่างไว้ให้เรียบร้อยแล้วเอานี่ออกนะครับอาจารย์ครับ
แต่ว่ามันสิสิเป็นจังไดก็
ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมที่ให้เบิ่งให้วิเคราะห์ไปนำกัน
ไปพิจารณาเนาะ
เพิ่นเว้าว่าสองห้าสี่สามแต่ว่าบัดเฮาเหลียวเบิ่งเลขสามมันคือจังเลขเก้า
อืม
เออ
เอา
อ๋อเอานั่น
แม่น
แม่นว่าผมเขียนถูกว่าอาจารย์ท่าน
เออเออสิละ
ลักษณะนี้ปะ
อืม
เอาที่เด้อที่อธิบายเด้อพ่อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นเลขความฝันของพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกห้าอันนี้อันนี้ก็เพิ่นก็ยังบ่ได้ว่าที่เป็นเลขเป็นเบอร์ดอกแต่ว่าแอดนี่คิดว่าเป็นเลขเป็นเบอร์แล้วคันต่องวดจังซี่นี่แม่น ย่ำเว้นเพราะว่าภูมิเพิ่นนี่คันที่ให้มาให้โลดที่แต่เก่าเปลี่ยนซั่น
เออมันก็ เพิ่นอยากสั่งเนาะ
ครับเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้าง
ผู้อยากสั่งอยากเฮ็ดอยากสั่งคือว่าน่ะ
ครับผม โอ้ยให้ถือก็ให้ถือเลขอันนั้นยากกว่าเนาะให้ถือเลขซื้อยากคนเว้ยแล้วก็ได้ บัดนี้เพิ่นให้มาสองห้าสี่สาม
สองห้าสี่สาม
แต่ว่าบัดนี้เลขสามอยู่ท้ายเดี๋ยวเบิ่งจังหนึ่งคือเลขเก้า
เออคือเลข
เลขเก้าก็เป็นง้องๆซั่นล่ะติบ่จัน
เออคือเลขเก้างงๆซั่นล่ะ
โอ้บ่บ่แม่นเขียนเก้าจังซี่ลงจังซี่เป็นเป็นเก้าเป็นเก้ามาตรฐาน
บ่ เออเป็นเก้ามาตรฐาน
อ่าบ่แม่นเก้าเฮาเขียนธรรมดา
เออผม
เลขเก้าเฮาเขียนธรรมดาสิกอดหัวลากลงมาเลย
ตรงๆถ้าเฮาเขียนธรรมดา
อ่า แต่ว่าเก้ามาตรฐานนี่ก็สิเป็นคือตัว จี
เออ
ตัว จีภาษาอังกฤษว่าซั่น
อันนี้เขาเป็นเก้าสมัยใหม่
ครับผม
อันเก้าแบบเขียนหัวลงอันคือเก้าโบราณ
ครับผม
พ่อแม่เขียน
โอ้ครับผม
นั่นล่ะมันเป็นซั่นล่ะก็ว่าว่ามันแต่ว่าสงสัยว่าสิเป็นเก้ามันสิเป็นสามแต่ว่าคาดว่ามันเป็นเก้านั่นล่ะ
ครับผม
เขาเขียนไว้แล้ว
โอ้เอาแล้วบัดนี้ส่วนตัวอาจารย์แล้ว คิดว่าเพิ่นเพิ่นให้เลขแล้วเนาะคิดว่าเนาะคิดคิดว่าสิเป็นเลขงวดนี้บ่ฮือจังไดฮือเพิ่นสิให้เลขลาวมื้ออื่นนี่ก็บ่จัก
คิดว่า คิดว่าเพิ่นให้เลข เออมันสิเป็นลาวบ่
โอ้ยอย่าเอาไปไกลแล้วเอาเลขง่ายนี่ล่ะอาจารย์เลขลาวมันออกดูเพิ่นเว้ยเนาะอาทิตย์นึงออกสามเที่ยพุ่นสิไหวติ
อันเลขไงล่ะว่าเนาะ ก็เลยว่า ผู้เฒ่าผู้นี้สิบ่ให้เป็นเลขเป็นเลขใหญ่บ่ก็คิดอยู่นะ
ครับ
เอามาฝันจังซั่นเนาะแนวความฝันเนาะ
ครับผม
มันก็ ก็บ่บ่แน่นอนปานใดดอก
ครับผม
แต่ว่าจักสิแม่นบ่แม่นแต่ว่าในความฝันเป็นมาจังซั่นบ่ว่าจังซั่น
เคยฝันตอนงวดจังซี่บ่อาจารย์คันเคยฝันอ่า สมมุติว่าเลขออกแล้วฝันยามเว้นฝันจังซี่เคยฝันบ่อาจารย์
ก็เคยฝันอยู่
บ่
แตอนงวด
เขาบ่หั่นนี่คันได้ฝันยามเว้นจังซี่นะ
เขากันฝันเว้นมันเข้าเลย
วัดโต
เคยเข้า
บาดนี้แม่นแล้วบาดนี้ อืม
เพราะว่ามันแปลกๆนะครับแปลกกันรับ มันเทียบเทียบรับที่มันจะมันจะฝันฝันแล้วนี่คือจังแม่นหล่นนะ
ครับผม
ในความฝันนะ
โอ้ยขอบคุณขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้ออาจารย์เอ้ยได้แล้ววันนี้เลขแต่ต้องไปวิเคราะห์ทั้งวันมันเลขหลายตัวพอทั้งเบิดเป็นห้าพุ่นตัวนี้ห้าตัวพุ่นตัวนี้
อืม
จะได้ซับกันอย่างรู้เดียดอยู่นี่นี่
ครับ
เดี๋ยวไปใส่กับสูตรคำนวณของ อ่าของผมซะกันว่า มันสิเป็นจังไดเนาะ
มันมันเป็นหลายตัวเนาะ
มันสิเป็นหลายตัวโพดนะซับไปซับมานี่หลายกว่าตลาดพุ่นตัวนี้แต่แต่ว่าคันผู้เพิ่นเอาเปลี่ยนเพิ่นเอาผ้าแปบรถนี่นี่
อืมแม่นดอกผู้ดวงดีนะ
เพิ่นเอาผ้าแปบรถนี่จังซั่นเนาะ ครับผม
เดี๋ยวเบิ่งมันโอ้ตัวมากตัวนี่
ครับ
เอาไปซื้อรถ
ครับ แล้ววันนี้เปลี่ยนจังไดสร้างพญานาคเพิ่นยังปั้นเกศพญานงพญานาค
เออสร้างพญานาคก็เพิ่นก็ปั้นคือเก่าอยู่
คือเก่าอยู่บ่จัน ครับ
แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นขอตัวมาเฮ็ดห้องน้ำให้ตะก่อนว่าซั่น
โอ้เพิ่นเหมาห้องน้ำนี่เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำนี่เนาะ
แล้วมาห้องน้ำขอตัวเฮ็ดห้องน้ำจัก สองสาม มื้อก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้
มันก็จะขึ้นลงไปปั้นพญานาคคือเก่า
ครับผม พญานาคก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
อืมส่วนพญานาคเพิ่นก็เฮ็ดไปดอกแต่ว่าก็ยังขาดทุนทรัพย์อยู่
อืม ครับผม
ขาดปัจจัย
ครับ
ส่วนคือตัวกับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ หลายคนเพิ่นก็จักสิถูกบ่ถูกเลขก็ได้เนาะจักเพิ่นสิหมานบ่หมาน
ครับผม ครับ
ก็มีแต่ได้ยินรับปากว่าโอ้ขอให้ถูกแน่แม่งวดนี้สิไปหาอาจารย์สิไปสร้างน้ำทำบุญนำเพิ่น
ครับผม
เพิ่นก็หลายท่านหลายคนอยู่ดอก
ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเพิ่นก็คือสิบ่ถูกมันสิถูกก็บ่จักจังซี่นะเพราะว่าเลขก็บ่อยากบอก
ครับผมอืม กะยาเพิ่นถอ
มันบ่ตรงนะ
กะยาเพิ่นถออาจารย์
อ่าตามตัวก็
ว่าเพื่อน
บ่ตรง บ่เป็นตัวเน้น
ครับผม
มันเป็นในสูตรก็ถือว่าเข้าเนาะ เข้าบน แปดสามเนี่ย
ครับผม ครับผม
แต่ว่าเข้าสามตัวตัวทั้งๆแต่ว่ามันบ่เป็นตัวเน้นนะ
ครับ ครับผมเออขยาถอ
อืม
ว่าเป็นหยังดอก
แต่ว่าก็ก็สิก็สิได้ในดอกว่าเป็นบางคนเนาะส่วนหน่อย
ครับผม เอา เพิ่นได้บ่ได้เพิ่นก็เฮ็ดกะสร้างซอยเฮาจนสิแล้วเลยที่ผู้บ่ได้เลขก็ได้ผู้บ่ถือเลขนำนี่อาจารย์เว้าแล้วผมขนคิงลุก
เออจังว่า อืมแต่เพิ่นอยาก
เขาเจ้าบ่ได้ถือเลขนำจังแม่นที่เขาเจ้ามาเฮ็ดมาสร้างนั่น
เพิ่นอยากสร้างอยากเฮ็ดเนาะคือว่าน่ะเพิ่นใจบุญสุนทานเพิ่นอยากสร้างอยากแปลงสร้างน้ำทำบุญ
ครับผม ครับ ครับ
ก็ดีใจนำญาติโยมละไปเอาอืมยกมือนำเพิ่น
อืม ครับผม
ผู้เพิ่นมีจิตเมตตา
ครับผม
อืมภาวนาสร้างต่อไป
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเฮาก็ เฮ็ดไปเนาะเฮ็ดมื้อเล็กละน้อยไปก็ยามันแล้วมีเงินมีก็เฮ็ดเงินบ่มีก็
ครับ ครับผม ครับผม
รอไว้หยุดไว้ไปซะแล้ว
เอาแล้วเปลี่ยนจังไดบัดนี้หลังคานี่จอดซ้ำนี่ซะก่อนบ่อาจารย์
เออหลังคาเพิ่นก็บ่นี่นั่นเดี๋ยวเพิ่นก็สิว่าสิไปซื้อมาอยู่เด้อเออบ่ได้ซื้อหรอกวะ เบิ่งเงินก่อน นี่ท่านมีบ่
โอ้ยคันมันบ่มีเฮาก็เฮ็ดจังซี่ล่ะมันเข้าได้อยู่ห้องน้ำนี่มันแอมขี้แก่แล้วที่เข้าได้ที่หลังคาบ่มีก็บ่เป็นหยัง
อืมปัจจัยคันปัจจัย อืมคันปัจจัยบ่แล้วก็ คันบ่มีปัจจัยก็มันก็เฮ็ดบ่ได้คือว่าล่ะเนาะก็ต้องรอ
ครับ
แต่ว่ารอโอกาส
คันมันเป็นจังซี่นี่ข้อข้อดีก็คือเป็นซี่ที่อาจารย์ คันเฮาบ่มีหลังคานี่ข้อดีเมื่อใดฝนตกเฮาเตรียมตัวอาบน้ำเลย
โอ้ยเตรียมตัวแล้ว
ถือสบู่ยาสีฟันกับแชมพูทาเลย
ขอให้พร้อมบ่
ฝนตกๆนี่ฟ้าวแล่นเข้าไปเลย อ่าพอดีไปฮอดแม่นว่าละฝนตกเฮ้อๆอยู่เฮาก็ ถูสบู่เรียบร้อยแล้วชั่วฝนสิเซาหล่อนพอดีเรียบร้อย
พอดีคืออาบน้ำมันบ่
ครับผม อาบน้ำเรียบร้อยเลย เอากะนี่แหละครับพ่อพี่น้องเด้อในส่วนของฝันอาจารย์พระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองก็คือ เอาง่ายๆว่าฝันต่องวดฝันยังมองเว้นวันต่อแต่เก่าอาจารย์กันได้ฝันจังที่อาจารย์ว่าแม่นวันต่อไป อันนี้ก็ฝากฮอดฝากถึง เอฟ ซี ผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยอยากเห็นห้องน้ำห้องในว่าอาจารย์ตอนนี้ก็ยังขาดหลังคาในส่วนพญานาค อ่าก็ค่อยเป็นค่อยไปครับพ่อพี่น้องเออแอดก็ได้โชคได้ใช้งวดนี่ก็ไข่อยู่ดอกเออก็ได้มารับปากรับคำว่าสิเฮ็ดซอยเพิ่นซอยเฮ็ดซอยสั่งองค์พญานาค อ่าสิได้ซ้ำใดก็ค่อยพิจารณาไปเอองวดนี้ก็ไข่ตัวละได้โชคได้ใช้อยู่เออก็ได้เลขจากอาจารย์ไปแน่ได้หลายทิศหลายทางมากอ่ะ พอได้โชคได้ใช้อยู่ก็ขอบคุณขอบคุณอาจารย์หลายๆอ่าก็ฝากฮอดฝากถึง เอฟ ซี หลายท่านหลายคนผู้มีจิตศรัทธาแต่ว่าเพิ่นก็บ่เคยว่าดอก ว่าถือเลขก่อนค่อยสิเฮ็ดเด้อจังซั่นเพิ่นก็บ่ได้ว่าลางคนบ่ถือจักเที่ยก็โอนมาเงิน
แม่นอยู่
โอนมาซอยเฮ็ดซอยสั่ง เว้ามาเป็นแต่ ปลื้มอกปลื้มใจนำเพิ่นแต่นี่เนาะอาจารย์เนาะ
แม่ก็บ่ถือแค่ดอกแต่แม่สิเฮ็ดนำเพิ่นว่าเพิ่นก็โอ้ยยอมือนำเพิ่นนะว่า
ครับผม ครับ ครับเอา
ดีใจภูมิใจนำญาติโยมเนาะ
ครับผมมันค่ำมืดเปิดตาวันนี้อาจารย์ว่าสิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่ดิยุ่งก็หลายหลายดิเดี๋ยวนี้
เออเอาจังซั่นล่ะเนาะเอา
เนาะ
อ่ารอไปจักหน่อยรอมีโชคมีหมานเอาความฝันไปเคลียร์ไปไปแปลเบิ่งก่อนเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวมันแม่น ตัวเลขเรือไปเสี่ยงเบิ่งก่อนก็ได้
ครับ
ถ้าเลขสูตรเลขเก่งให้อาตมาได้เฮ็ดแล้วก่อน
ครับ
จังค่อยมาว่ากันอีกเทื่อนึง
ครับผม
เนาะญาติโยมเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้เอาจังซั่นล่ะ
ครับผมครับ เอาเอารบกวนอาจารย์ซ้ำนี่แหละครับขอบคุณอาจารย์หลายๆครับ
เอาเอา เอาเจริญพร